สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างรถ รถแข่งกันเลยนะครับ สไตล์ของผมเองนะ รถนะครับ นะ ต้องมีบล็อก ดำนะคนแก่แล้วจะสีอะไรก็ได้นะครับ ตามใจท่าน ผู้ชมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลย แล้วก็กระจก แล้วก็นะครับ ป้าย ลงไปนะครับ นะครับ สร้างอย่างนี้ก่อนนะครับเริ่มแรกของเรานะครับ ไม่ยากหรอกนะครับ ง่ายๆเองครับ เสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ได้แล้วครับ เราวางเลยครับ ไปนะครับ เติมแต่งข้างหลังเลย ไม่ก็ได้ครับ เป็นสีโซ่นะครับ ภาคสิบสี่นะครับ ครับ มันต่อเสร็จครับนะครับ